สวัสดีครับผมวิทยานะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับของศูนย์ลดน้ำหนัก lady for Slim นะครับก็มาดูผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับที่วิทย์เองจะแนะนำก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Nature Fit ครับ Nature Fit ตัวนี้นะครับ อาจจะงงว่ามันแตกต่างจากมีชิวิ่งยังไงใช่ไหมครับซึ่งนะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ฟังนะครับก็มีชิวิ่งมันก็จะช่วยเรื่องของการนะครับ บล็อกไขมันใหม่แล้วก็ช่วยสลายไขมันเก่าถูกไหมครับในส่วนของตัว Nature Fit ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยากลดน้ำหนักได้ไวๆนะครับวิทย์ได้นำให้ทานตัวนี้ไปด้วยครับซึ่งตัวนี้ทานง่ายครับ ชงกับน้ำอุ่นทานตอนเช้ารสชาติอร่อยมากเลยนะครับซึ่ง Nature Fit นะครับจะดูแลกลไกให้กับเราทั้งหมดประมาณสี่กลไกเช่นเดียวกันครับ Nature Fit หนึ่งครับ Nature Fit จะช่วยนะครับเรื่องของการเสริมสร้างซ่อมแซมระบบการเผาผลาญของเราให้ดีขึ้น นะครับหลายๆท่านที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักตัวเกินเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้ำหนักตัวที่เราเกินขึ้นมาเนี่ยเกิดจากระบบการเผาผลาญเราไม่ดีถูกไหมครับ มันเหมือนกับว่าเรารับพลังงานเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยสามารถเผาผลาญพลังงานหรือแคลอรี่ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถูกการสะสมไปเป็นในรูปของมวลไขมันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัว Nature Fit ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมและฟื้นฟูระบบการเผาผลาญของเราให้ดีขึ้นครับอันนี้คือเป็นประเด็นหนึ่งเลยซึ่งเป็นจุดสาเหตุเลยนะครับหรือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆนะครับทำให้เรามีระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้นครับพอระบบการเผาผลาญเราดีขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบทุกอย่างก็จะตามมาเราทานอะไรเข้าไปร่างกายสามารถเผาผลาญได้หมดเราก็ไม่อ้วนจริงนะครับอันนี้คือนะครับหนึ่งและ Nature Fit จะดูแลตรงนี้นะครับและในส่วนที่สองครับ Nature Fit จะช่วยเรื่องของระบบการย่อยซึ่งวิทย์เองเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าหลายคนนะครับที่น้ำหนักตัวเยอะหรืออ้วนเนี่ยมักจะท้องผูกเพราะฉะนั้นนะครับ Nature Fit ตัวนี้เราตื่นขึ้นมาเราชงกับน้ำอุ่นทานเลยตอนเช้านะครับเหมือนกาแฟโอวัลตินนี่แหละรสชาติอร่อยซึ่งเราทานอะไรเข้าไปทั้งวันนะครับ Nature Fit จะช่วยย่อยครับเพราะว่ามีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งชื่อว่าแลคโตบาซิลลัสเรานำเข้านะครับเป็นเกรด A เลยเราใส่เข้าไปใน Nature Fit แล้ว ซึ่งจะช่วยย่อยครับทำให้ไม่เกิดการหมักหมมไม่เกิดการสะสมและช่วยเรื่องของระบบการขับถ่ายด้วยซึ่งวิทย์การันตีเลยว่าถ้าเกิดได้เป็นคนที่ท้องผูกนะครับทาน Nature Fit จะขับถ่ายดีมากจะปรับสมดุลในการขับถ่ายได้ดีมากๆครับ แล้ว Nature Fit ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของการดักจับไขมันด้วยครับ เพื่อนๆหรือลูกค้านะครับที่ฟังอยู่นะครับอาจจะเป็นคนที่ชอบกินแป้งน้ำตาลและไขมันเยอะซึ่งตัวนี้เป็นประเด็นหรือเป็นสาเหตุสำคัญเลยหรือเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราอ้วนจริงไหมครับ Nature Fit ตัวนี้นะครับจะช่วยดักจับไขมันครับไม่ให้ไขมันเป็นโมเลกุลเล็กหรือย่อยนะครับพอไขมันไม่ย่อยหรือไม่เป็นโมเลกุลเล็กเนี่ยไขมันจะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์หรือดูดซึมเข้าสู่ร่างกายครับทำให้เรานะครับไม่อ้วนหรือลดการสะสมพวกไขมันใหม่ๆนะครับและถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับอันสุดท้ายเลย Nature Fit ตัวนี้เราสกัดนาโนมา ซึ่งสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ถึงในระดับเซลล์ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดสกัดแบบธรรมดา แต่ของเราสกัดนาโนแล้วเราสกัดเย็นด้วย ตัวนี้นะครับ คนที่ลดน้ำหนักยาก หรือลดน้ำหนักแล้วแล้วมันคงที่แล้วมันนิ่งเลยเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยสำหรับคนที่ลดน้ำหนักยาก และไม่เคยประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก ไม่ว่าจะเคยทานอาหารเสริมตัวอื่นมา หรือทานยาลดน้ำหนักมาแล้วมันโยโย่ หรือออกกำลังกายแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก หรือมันลดยากมาก ตัวนี้ครับจะช่วยแทรกซึมเข้าไปในเซลล์นะครับทำให้นะครับไปสลายไขมันในระดับเซลล์ได้ สามารถสลายได้ถึงในระดับเซลล์หลอดเลือดครับ ไขมันที่อยู่ในหลอดเลือด คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สำหรับคนที่มีไขมันในหลอดเลือดเยอะ ตัวนี้ครับสามารถสลายไขมันในหลอดเลือดได้นะครับ ก็ไปตรวจนะครับ ไขมันในเลือดเนี่ยจะลดลงแน่นอนครับสำหรับ Nature Fit ตัวนี้นะครับ ก็จะดูแลนะครับ เน้นๆเลย ก็คือทำให้ระบบการเผาผลาญของเราดีขึ้น เพราะว่าตรงนี้นะครับ เราสกัดจากถั่วเหลืองนะครับ มากถึง สองร้อย กิโลกรัมมาเป็นหนึ่งซองนะครับ ซึ่งให้เป็นเวย์โปรตีนนะครับ ที่สูงมาก จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็เสริมสร้างในเรื่องของสุขภาพด้วย เน้นๆก็คือระบบการเผาผลาญจะดีขึ้นมากๆนะครับ ระบบการย่อยนะครับ แล้วก็ดักจับไขมัน แล้วก็นะครับสลายไขมันในระดับเซลล์นะครับ ก็นะครับใช้ควบคู่กับมีชิววิ่งตัวนี้นะครับ จะลดน้ำหนักได้ไวมากๆ และดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่านะครับในการเข้าโปรแกรมง่ายๆครับ Nature Fit ชงตอนน้ำอุ่นตอนเช้า ตื่นขึ้นมาชงทานเลยครับ เหมือนกาแฟโอวัลตินรสชาติอร่อยมากนะครับ การันตีเรื่องรสชาติ พอนะครับตอนเที่ยงๆนะครับ ก็มาทานมีชิววิ่งตัวนี้นะครับสองแคปซูลก่อนอาหารมื้อเที่ยง สามสิบ นาที ก็จะบล็อกไขมันใหม่สลายไขมันเก่าฟิตกระชับสัดส่วนแล้วดูแลเรื่องของผิวพรรณด้วย สองตัวนี้ช่วยกันนะครับ เป็นตัวที่ตัวนี้สลายไขมันออกมาแล้ว ไขมันที่ burn ยากๆนะครับ สลายออกมาไขมันนิ่ม แล้วตัวนี้ก็จะดึงไขมันออกมาเผาผลาญซึ่งเป็นตัวที่ทำงานควบคู่ตามโปรแกรมได้ดีมากๆครับ ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยนะครับ หรือไม่เข้าใจในเรื่องของมีชิวิ่งว่าทำงานยังไง ก็ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอมีชิวิ่งได้ครับ ก็จะเข้าใจว่าสองตัวนี้ทำงานควบคู่กันยังไงนะครับ ก็นะครับลองทานดูครับนะครับสองตัวนี้จะ work มากๆเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็นะครับต้องมีตัวเซโนสด้วย เพราะว่าจะเป็นตัวที่ช่วยดีท็อกซ์หรือล้างลำไส้ของเราให้สะอาดนะครับ นั้นก็ไปดูนะครับในวิดีโอของเซโนสเลยว่าเซโนสทำงานยังไง จะเจาะลึกให้ฟังเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ